สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง 10 ที่สุด Channel ช่องที่จะพาทุกคนไปพบกับการจัดอันดับ 10 อันดับในเรื่องที่น่าสนใจ หากท่านชมคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการจัดอันดับองค์การบริหารส่วนจังหวัดที่มีรายได้สูงที่สุดในประเทศ ซึ่งเป็นข้อมูลรายได้ในปีงบประมาณ 2561 จากสำนักการคลังกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น เราไปเริ่มที่อันดับ 10 เลยนะครับ องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี มีรายได้รวม 1,573.13 ล้านบาท อันดับ 9 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มีรายได้รวม 1,607.01 ล้านบาท อันดับ 8 องค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี จังหวัดปทุมธานี มีรายได้รวม 1,797.12 ล้านบาท อันดับ 7 องค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ มีรายได้รวม 2,029.63 ล้านบาท อันดับ 6 องค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น จังหวัดขอนแก่น มีรายได้รวม 2,054.24 ล้านบาท อันดับที่ 5 องค์การบริหารส่วนจังหวัดระยอง มีรายได้รวม 2,315.11 ล้านบาท อันดับ 4 องค์การบริหารส่วนจังหวัดนนทบุรี มีรายได้รวม 2,417.05 ล้านบาท อันดับ 3 องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการ มีรายได้รวม 2,543.70 ล้านบาท อันดับ 2 องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา มีรายได้รวม 3,563.29 ล้านบาท อันดับ 1 องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี มีรายได้รวม 3,776.16 ล้านบาท